ตอนนี้อยู่ไหนคะ
ที่โลตัส
อยากไป
โลตัส
ไปทำไม ไปทำไม
อยากไป
ไปทำไม ไปทำไม ไหนน้องเกียวอยู่ไหนล่ะ อ่ะน้องเกียวอยู่นี่เหรอ สวัสดีครับผม มีวันนี้มาเที่ยวเหรอครับผม มาเที่ยวโลตัส อ่ะพี่ทิตาครับพี่ทิตาไปไปไปเดินเดินเดินมาซื้อของจ้า วันนี้มาซื้ออะไร ซื้ออะไรคะ ซื้อนม ซื้อนมให้น้อง โอเคไปเราไปซื้อนมให้น้องกันนะคะ
ก็ของเล่น
นี่จะอะไร
ของเล่นให้น้อง
เฮ้ยของเล่นให้น้องยังไม่ได้เจ้าของอ่ะล่ะ ซื้อขนมไปฝากพี่โต้ด้วยนะเดี๋ยวค่อยมาเอาเนี่ยเอาบ้าล่ะเอาไป ต้องขนมยานเบิร์ดหรอบอก เอาไปแจกได้หน่อย มาซื้อของค่ะเอามาซื้อของเข้าบ้านค่ะ วันนี้มาโลตัสยโสธรนะคะ ดึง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 ฟ้อนได้ตลอดเวลา คิดตังครับซื้อของเยอะแยะเลย เยอะแยะเลยครับ ดึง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 ปลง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 ดึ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 งปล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 งดึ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 งตึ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 ง ตึงเอ้ย เอา ตึงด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 ึงอารมณ์ดีจังเลยอารมณ์ดีจังเลย ว้าย เฮียแอวแล้วเฮียแอวแล้ว กึบ ดึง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 บลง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 ดึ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 งบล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 งจึง อะไร เห็นเฉาไหม เห็นเฉาไหม ดึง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  เว้ย เอา
ขอถ่ายน้องโต
ได้ค่ะ
โตเกียวพี่เมย์เป็นแฟนคลับหนูนะ
ตะเอ๋ ดึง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 บ๊ายบายจุ๊บ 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 นี่ดึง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 ตึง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 ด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 ึงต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 ึงไป ลงปลงปลงปงชิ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 ลงปลงปลงปลง เอาค่ะ ได้รองเท้าให้พี่ลิตาด้วยเห็นไหมเนี่ย ใส่ชุดนางเงือกพรุ่งนี้แม่จะแต่งตัวเป็นให้ให้พี่ลิตาเป็นนางเงือก พี่ลิตาเป็นนางเงือกครับผมเป็นนางในวรรณคดีวันสุนทรภู่ โอเคนะครับผมบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ